สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดกรรมในหัวข้อที่ว่า ส่องวิบากกรรมหลังออกพรรษา ของคนที่เคยทำร้ายคุณนะคะ อย่าไปคาดหวังในเรื่องของการที่เขาจะต้องเจอวิบากกรรมรุนแรงนะ เพราะว่าบุญกับกรรมนะคะ มันควบคู่กันไปด้วยกันนะ ถ้าเขามีบุญมากเขาก็จะได้รับกรรมช้า แต่ถ้าเขามีบุญน้อยนะคะ กรรมที่เขาทำกับคุณ หรือว่าคนอื่นๆนะคะ เขาก็จะได้รับวิบากกรรมตรงนี้รวดเร็วหรือว่าเร็วขึ้น นะ กด subscribe และแชร์อนุญาตให้เราส่งผ่านพลังงานนะคะ การอ่านไพ่ถึงคนที่คุณถามถึงนะคะ ส่องวิบากกรรมของเขาคนที่เคยทำร้ายคุณหลังออกพรรษา ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรนะ มูลราศีมีนราศีกรกฎ ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์นะธาตุไฟ อคอเรสราศีกุมชาวธาตุลมนะ แล้วก็จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส ชาวธาตุดิน ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี แปด สิบสี่ เจ็ด สิบเก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ อักษรย่อ ชื่อเล่นชื่อจริงนะคะของเขาและคุณ คนที่คุณถามถึง มีตัว ดับเบิลยู นะคะ S Q D dog O นะคะ G Z Z C นะคะ J ส่องวิบากกรรมนะหลังจากออกพรรษา L X R แล้วก็ตัว B เบิร์ดนกนะคะ ก็เราไม่คาดหวังในเรื่องของการที่ไพ่จะออกมา ใส่ร้ายหรือว่าสาปแช่งใครนะ บุญกรรม ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นเขาสร้างขึ้นมาเอง วิบากกรรมของเขา นะเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับ สิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วก็เขาทำร้ายเรารูปแบบไหน เรามาดูพลังงานของคุณและเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ พลังงานของเขาคนที่คุณถามถึง มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน ขอพลังงานโดดเด่นนะคะ ของคนที่คุณถามถึง ไม่ใช่คลิปดวงส่วนตัวนะคะ ฉะนั้นก็จะมีพลังงานอื่นๆปะปนด้วยนะคะ แล้วก็ เราทำมาเพื่อ นะเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ พลังงานของคนคนนี้ The Justice นะคะ ตอนนี้เขาได้รับในเรื่องของการตัดสินแล้วนะคะ การตัดสินถึงคราวแล้วถึงโอกาสแล้วที่เขาคนนี้ ได้รับผลของกรรมผลของการกระทำที่เขาทำกับคุณและคนอื่นๆนะ กับครอบครัวของคุณนะ กับชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า ถ้าถามว่า สิ่งที่คุณได้เจอหรือว่าเขาทำกับคุณเนี่ย มันเหมือนกับ มันเป็นในเรื่องของโชคชะตา นะ ลิขิต เพราะว่าไพ่ The Wheel of Fortune ออกมานะ โชคชะตาลิขิตให้คุณได้เจอ เหตุการณ์แบบนี้ เจอเรื่องราวแบบนี้กับครอบครัวของคุณ กับชีวิตของคุณ แล้วจะให้คุณไปเจออีก คนคนหนึ่งหรือว่าเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะ เพราะว่าคนคนนี้ หรือว่านะ คนเหล่านี้ที่ทำกับคุณนะ เป็นเหมือนโชคชะตากำหนดให้เขามาทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองนะ ไม่ว่า คนคนนี้บุคคลเหล่านี้นะ จะมาแย่งความสัมพันธ์คุณ จะมาแย่งสามีคนรักคุณไป หรือว่าจะทำให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่ามีผลต่อชีวิตแล้วก็จิตใจต่อการเงินของคุณ นะคะ มันเหมือนกับว่าโชคชะตาเนี่ยแหละนำพาให้คนเหล่านี้มาเจอกับคุณแล้วก็มาบีบบังคับคุณนะกำหนดกฎเกณฑ์ให้คุณไปเจอในเส้นทางที่มันเหมาะสมกับคุณ ไปเจออาชีพ ไปเจอเส้นทางของคุณน่ะ เส้นทางของคุณคือแบบ The Magician เนี่ย คือโชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้คุณนะ เป็นคนที่เหนือคนอื่นๆ มีดวงที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆนะ มีดวงเป็นครูบาอาจารย์ มีดวงนะในเรื่องของความเข้มแข็งในด้านของจิตใจ มีดวงช่วยเหลือคนอื่นๆ มีดวงในเรื่องของการเจอวิบากกรรม มีดวงในเรื่องของชีวิตที่ไม่สมหวังนะคะ แล้วก็พลิกผันไปในรูปแบบต่างๆ จนกว่าจะเจอเส้นทางของตัวเองที่มีมือของ พระเจ้า หรือว่ามีมือของเทวดาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดให้คุณเนี่ยนะคะ คุณต้องเป็นแบบนี้ คุณต้องทำแบบนี้ มันคือเส้นทางของคุณนะคะ ดวงของคุณ นะถูกกำหนดมาแล้วให้เป็นแบบนี้นะคะ และตอนนี้เวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วที่คนเหล่านั้น นะจะต้องประสบพบเจอกับวิบากกรรมที่เคยทำร้ายคุณนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน เริ่มต้นตั้งแต่ทำให้ชีวิตของคุณต้องดิ้นรนนะไขว่คว้า แล้วก็เหนื่อย แล้วก็เจอวิบากกรรมในเรื่องของการที่แบบจะต้องไปตกทุกข์ได้ยากลำบาก นะคะ ไปดูแลไปในเรื่องของการรับผิดชอบ คนในครอบครัวไปหาเงินนะ ไปทำงานหลายอย่างเหนื่อยนะคะ สายตัวแทบขาดนะคะ จะต้องทำงานหลายอย่างนะ จนเป็นคนที่เก่งนะ จนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จณตอนนี้เวลานี้ และก็นะคะ ไปทำร้ายครอบครัวของคุณนะคะ ทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณแตกแยกแตกร้าว เพราะว่าไปแย่งสามีไปแย่งคนรักของคุณมา และทำให้ตัวของคุณมีความรู้มีความสามารถเฉพาะด้านเชี่ยวชาญ แล้วก็โดดเด่นนะคะ เป็นพลังงานของ The High Priestess นะคะ คนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะตัดสินคนอื่นๆในรูปแบบต่างๆได้นะ รู้ดินฟ้ารู้ในเรื่องของเอ่อชะตาชีวิตนะคะ สั่งสอนคนอื่นๆนะคะ หรือว่าชี้แนะแนวทางให้คนอื่นๆในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรหมลิขิต ชะตาชีวิตลิขิตให้คุณต้องเจอสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่จะทดสอบให้คุณเข้มแข็งนะคะ เป็นพลังงานของ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าจะได้รับการคุ้มครองปกป้องจาก ครูบาอาจารย์ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เทวดานะ แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบตอนนี้เวลานี้คือพลังงานของคนที่ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เป็นเส้นทางของคุณแล้วนะ เออ นะคะ เรามาดูกันว่าส่วนคนที่เขาทำกับคุณล่ะ เหตุการณ์เรื่องราวที่คนเหล่านั้นนะคะ กำลังจะเจอวิบากกรรมตอนนี้เวลานี้ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเขาเหล่านั้นก็กำลังจะเจอวิบากกรรมนะคะ เรามาดูกัน วิบากกรรมของคนเหล่านั้นที่ทำร้ายคุณ หลังออกพรรษานี้นะ เขาจะเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อย่างไรบ้างคนเหล่านี้ นะ คนที่ทำร้ายคุณ มีเรื่องเครียดเครียดนะ มีเรื่องให้ปวดหัวค่าใช้จ่าย นะคะ เอ่อ รายรับรายจ่ายต่างๆนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ คนที่ทำร้ายคุณ คนที่เคยขัดขวางคุณในเรื่องของการเงินนะคะ คือไม่ให้ในเรื่องของความยุติธรรมกับคุณอะนะ ในเรื่องของการเงินหรือว่า เอ่อ เรียกว่า ขัดขวางผลประโยชน์ของคุณ ขัดแข้งขัดขา ขัดขาคุณในเรื่องของการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ที่มันนำมาในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ โอกาสดีๆที่คุณควรจะได้รับอะนะคะ คนเหล่านี้เหมือนกับว่าภายนอกเขา นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะ แต่ภายในคือหนี้สินพลุงพลังนะคะ อยากได้ อยาก อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยาก เอ่อ มีบ้าน มีรถ มีทรัพย์สินเงินทองนะคะ แต่รายจ่ายเยอะแยะมากมาย หมุนเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต นะคะ ไปหยิบยืมใครก็ไม่มีใครช่วยเหลือ นะ เหมือนกับว่าอาชีพนะ การงานของเขาคือมีอาชีพเดียวที่เหมือนภาพลักษณ์ดูดี นะคะ มีชื่อเสียงมีความสำเร็จแต่นะคะ คือทำตัวเหมือนอู้ฟู่หรูหรานะ กินเที่ยวดื่มนะคะ ทำตัวเหมือนมีความสุข ทำตัวเหมือน เรียกว่านะเศรษฐีนะ ภายนอกดูเป็นเศรษฐีแต่ภายในดูสิห้าเหรียญเนี่ยนะ เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ ภาพลักษณ์ดูดี เอ่อ ภาพลักษณ์แบบทางสังคมคือแบบว่าร่ำรวยมั่งคั่ง กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ มีรถหรูอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วนะ กำลังจะโดนยึดแล้วแหละ <laughs> นะคะ แล้วก็ พลังงานของคนที่ทำร้ายคุณ นะคะ เก้าคทา เคยทำให้คุณทุกข์ใจ นะคะ เคยทำให้คุณเสียใจ นะคะ เคย เรียกว่าทำให้ครอบครัวของคุณแตกแยกแตกราวนี่ พลังงานของ เอ่อ มือที่สามนะคะ กำลังเครียดในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเหมือนกับ อ๋อ นะคะ ในเรื่องของความรัก เขาเจอปัญหาความรักค่ะ คนที่เป็นมือที่สามเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แย่งสามีแย่งคนรักของคุณไป เขากำลังประสบพบเจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์อยู่ นะ เออ สามีของเขาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละนะ ไปแอบ นะ มีความรักความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเขาเหมือนกำลังที่จะตัดสินใจนะคะ เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะอยู่หรือว่าจะไปนะคะ เพราะว่าปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์คือแบบรับไม่ไหวแล้ว นะ อดทนไม่ได้แล้ว คือจะต้องไปแล้ว หรือว่าจะต้องไม่อยู่แล้วประมาณนี้นะคะ ก็มีปัญหาครอบครัวเหมือนกันกับคุณเลยนะคะ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนั่นแหละนะคะ แย่งสามีแย่งคนรักของคุณไปชีวิตรักก็ไม่มีความสุขนะ มีรักซ้อน และพลังงานของคนที่แบบ เอ่อ ตัวของคุณนะคะ ซึ่งอยู่ดีๆเนี่ยนะคะ เหมือนเป็นคนขยันนะคะ มีความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ อยู่ดีๆ ก็มีคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณนะคะ อยากจะมีความโดดเด่นเหมือนกันกับคุณ อยากจะมีความรู้ความสามารถนะ ก็มาเลียนแบบคุณนะคะ ลอกเลียนแบบ เอ่อ คอนเทนต์ของคุณ หรือว่าเลียนแบบพฤติกรรมของคุณ อยากรวย อยากเด่น อยากดัง อยากมีชื่อเสียง แต่ไม่ได้รับการยอมรับ นะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเหมือนกับว่าขอร้องให้เพื่อนช่วย ขอร้องให้เพื่อนสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย เออ มาดูฉันหน่อยนะคะ มากดไลค์กดแชร์ให้ฉันหน่อย แต่ไม่มีใครสนใจนะคะ เขาก็เลยมีการเปรียบเทียบที่แบบผลงานของคุณ ชีวิตของคุณทำไมมีแต่คนห้อมล้อมล่ะ มีแต่คนเชื่อคุณล่ะ มีแต่คนที่แบบเยินยอยกย่องสรรเสริญการงานของคุณล่ะ ประสบความสำเร็จจังเลยนะคะ อยากจะแข่งขันกับคุณ แต่แข่งไม่ได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคนที่แบบพยายามที่จะ เรียกว่าใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุข หรือว่าพยายามทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุขเหมือนเหมือนกันกับคุณ แต่ชีวิตครอบครัวของเขาคนรักของเขา นะไม่ช่วยเหลือเขาเลยนะเขาขยันอยู่คนเดียวเขาเหนื่อยอยู่คนเดียว เขาเหมือนกับว่าพยายามอยู่คนเดียวอะแต่สามีไม่เป็นใจเลย หรือว่าคนรักไม่เป็นใจเลย คนรักอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เออเป็นคนที่ไม่ได้ ฝักใฝ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ คือแบบไม่ได้ขยัน ไม่ได้ทำตามที่เขาสั่งประมาณเนี้ย นะ ก็แล้วก็ตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่าขยันอยู่คนเดียว หาเงินอยู่คนเดียว เหนื่อยอยู่คนเดียวนะ แล้วก็เหมือนกับว่าโดนเพื่อนๆสังคมที่แบบ ดูถูกเหยียดหยามว่าตัวเขาเนี่ยคือ เออสามีขี้เกียจ สามีไม่ช่วยเหลือนะ แต่ก็เลิกไม่ได้นี่ ประมาณนี้นะคะ คือขยันแล้วก็เหนื่อยอยู่คนเดียว ทำงานอยู่คนเดียวนะ ได้สามีไม่ดีก็อย่างนี้แหละ เพื่อนก็บอกว่า เออ เลิกสิ นะคะ บอกว่าเลิกได้ไงอะ นะ เป็นครอบครัวแต่งงานกันแล้วนะคะ ประมาณที่แบบ เพื่อนๆนะคะ ให้คำแนะนำบอกว่า เนี่ย ทำงานคนเดียวสามีไม่ช่วยเหลือเนี่ย ทำไมไม่เลิกกับสามีอะ อารมณ์นี้เพื่อนก็อยากให้ชีวิตของเขาแตกแยกนะคะ และตัวนะคะ วิบากกรรมของคนที่เคยทำร้ายคุณในเรื่องของคำพูดนะคะ หรือว่าการงานอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าพูดต่อว่าต่อขานคุณ นะคะ ในสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้วนะคะ พูดดีอยู่แล้ว ประพฤติดีอยู่แล้ว แต่ก็มีความรู้สึกไม่ชอบคอมเมนต์ในตัวคุณ เพราะว่าผลงานที่เขาทำเนี่ยไม่ได้รับการชื่นชม ไม่ได้รับชื่อเสียง ไม่ได้รับความสำเร็จ ก็มีความคอมเมนต์อิจฉานิดนึงนะ ก็มีการที่แบบมาต่อว่าต่อขานคุณนะ ก็เลยมีในเรื่องของการที่ หมั่นไส้ในตัวคุณ นะ ผลกรรมที่เขาได้ทำนะกับคุณก็เลยเหมือนกับว่า เออผลงานของเขาอาจที่จะ มีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร เวลาที่เขาดวงขึ้นใช่ไหม นะ ก็จะถูกเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นมาต่อว่าต่อขานเขาเหมือนกัน นะคะ เออ ก็จะโดนเหมือนกันนั่นแหละ เวลาที่แบบเหมือนดวงตกก็มาหา เออมีเวลาว่างมาส่องมาดูชีวิตของคนอื่น คลิปของคนอื่น แต่พอเหมือนตัวเองดวงขึ้นนะคะ ก็โดนคนอื่นอิจฉาเหมือนกันเห็นไหม นะ ก็จะโดนคนอื่นต่อว่าต่อขานอิจฉาเหมือนกันนั่นแหละ นะคะ เนี่ยแหละคือวิบากกรรมของคนที่ทำกับคุณเนี่ย คืออาจจะเจอแล้วก็ได้นะ คนเหล่านี้น่าที่จะชอบมีการแข่งขันในเรื่องของการทำงานกับคุณนะ อยากประสบความสำเร็จ อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเหมือนกันกับคุณเนี่ย เพราะว่าเกิดมาจากความอิจฉาของเขาไงนะคะ แต่เขาก็ไม่ทำนะ บางทีก็เหมือนกับว่าเจอ เอ่อ พลังงานของคนที่เหมือนกับตัวเองอะขี้เกียจนะ แต่มาอิจฉาคนขยันเนี่ย มันก็ไม่ใช่นะคะ คนเราก็ต้องมีการที่แบบศึกษาหาความรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนพัฒนาตัวเอง นะ ไม่ใช่ที่แบบว่าจะไปจับกลุ่มนินทาคนอื่นเขา เห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง แต่ตัวเองขี้เกียจมันก็ไม่ไหวนะ นะคะ อยากได้ อยากเด่น อยากดัง อยากรวย ก็ต้องศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ทำชีวิตของตัวเองให้มันดี ไม่ใช่มาส่องมาดูชีวิตของคนอื่น แล้วก็มาอิจฉาคนอื่นนะคะ คนเหล่านี้ชีวิตเหมือนกับว่าไม่มีความเจริญหรอกนะ หลังออกพรรษาก็ไม่ได้มีความร่ำรวยอะไรนะ ก็ยังมีการที่แบบมาส่องมาดูชีวิตของคนอื่น แล้วก็มีความ เอ่อ หมั่นไส้เนี่ยนะคะ เหมือนอนาคตข้างหน้าเขาก็เจอวิบากกรรมเหมือนกัน The Devil ออกมานะ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เขาทำกับคุณนี่แหละ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับ เรียกว่า เอ่อ หาวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตของเขาอยู่นะคะ แต่เหมือนกับคนเหล่านี้ น่าที่จะ เหมือนไม่ได้มีความที่พยายามที่จะดิ้นรนนะคะ ขวนขวาย นะ แล้วก็แก้ไขปัญหา คือแบบเหมือน อยู่เฉยๆนะ เจอปัญหาก็นะคะ ประมาณที่ไปใส่อารมณ์กับคนอื่นนะ ไปนินทาคนอื่น ไปอิจฉาคนอื่น แก้เหงา แก้เครียด แก้เซ็งไป แต่ชีวิตของตัวเองเฉยๆเนี่ย นิ่งๆนะ ไม่เคยคิดวางแผนในเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วพอเจอปัญหาปุ๊บเนี่ย ปัญหาในเรื่องของการเงินการงาน ก็นะคะ ไปพยายามที่จะไปทำให้คนอื่นรู้สึกแย่นะคะ ในพฤติกรรมของตัวเอง ไปพูด ไปบั่นทอน ไปอิจฉานะคะ คนเหล่านี้คือแบบ มันก็หาอะไรดีไม่ได้อะ เวลาว่างๆก็ชอบไปส่องไปดูคนอื่นเนี่ย วิบากกรรมของเขาก็มีอยู่แค่นี้นะ คำพูดของเขา การกระทำของเขาคือมีพลังงานของคนที่ มีความเป็นเด็ก ไม่รู้จักโตนะคะ ไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักศึกษาหาความรู้นะ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ่อ ไปมีความรู้สึกไม่ดีกับคนอื่นอะนะ ไปพอเห็นชีวิตของคนอื่นดีประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ชื่นชม ไม่เคยยินดีกับคนอื่นนะ ไม่เคยเห็นดีเห็นชอบกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ชีวิตของตัวเองก็เอาตัวไม่รอดเนี่ยนะ แทนที่จะเห็นคนอื่น เห็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ เขาพยายาม เขามุ่งมั่น เขามีความขยัน ควรที่จะให้คำชื่นชมนะ สรรเสริญหรือว่าเอาเป็นตัวอย่าง เอาเป็นไอดอลอย่างเงี้ย แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง แล้วก็ทำแบบเขา ไม่ ไม่เอานะคะ ไม่ทำนะ ยังไงก็แบบคว่ำถ้วย ยังไงก็ไม่เชื่อ ไม่ฟัง ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ แล้วชีวิตก็จมปักอยู่แต่กับความทุกข์ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ไม่แก้ไข แต่ยังไปสร้างปัญหากับคนอื่นอีกเนี่ย ก็คือมีอยู่แค่นี้แหละชีวิตของเขานะ ก็มองดูอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะ ถ้าไม่มีสมบัติพัสถานอะไรอนาคตข้างหน้าก็เดือดร้อนแน่ๆนะคะ นี่คือพลังงานของบุคคลที่สร้างวิบากกรรมทำร้ายชีวิตของคุณนะคะ สุดท้ายแล้วชีวิตของเขาก็ไม่มีอะไรดีอะ ย่ำอยู่กับที่ แล้วก็ไปไหนไม่รอดนะคะ อนาคตก็ลำบากนั่นแหละเนาะ ฟังเพื่อเป็นแก้นำทาง เป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ